ในอนาคตภายหน้า ส่วนในตัวของคนจะมีอะไรสำคัญเท่ากับจิตใจ โบราณท่านกล่าวไว้ว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตดีจิตสงบ จิตไม่หวั่นไหว ด้วยสิ่งที่มากระทบ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายของมนุษย์ แม้จิตใจก็ยังไม่สำคัญเท่ากับอารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์ที่มากระทบคือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โลกธรรมทั้งแปดประการ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจของคนให้เปลี่ยนเป็นดีก็ได้ ให้เปลี่ยนเป็นร้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ปรารภองค์พระธาตุพนม ซึ่งก็มี บุคคลผู้สำคัญรุ่นต่างๆได้ดูแลรักษามา ที่ใช่ดูแลรักษาแต่เฉพาะมนุษย์หรือคนเท่านั้น ที่ทำการดูแลรักษาประดับ และก็ ทำการบูรณะต่อเติมมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน แม้แต่เทพเจ้าเราเทวาทั้งหลาย ก็ยังต้องจัด บุคคลผู้ดูแลรักษาองค์พระธาตุ ซึ่งจะปรากฏในตำนานตั้งแต่ครั้งอดีต ตั้งแต่การก่อสร้างองค์พระธาตุพนมมาตั้งแต่พศแปด ซึ่งมีพระบิดามหากษัตริย์ไพร่ฟ้าราษฎรพระสงฆ์องค์ใหญ่ ปฏิบัติรักษา เทพเทวามเหสักใหญ่เจ้าแผ่นดินทั้งสามพระองค์ก็ปกป้องคุ้มครองมาโดยตลอด เทพาอารักษ์ทั่วหมื่นโลกธาตุจักรวาล ก็ให้การดูแลรักษา จนมาถึงยุคพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร ท่านพ่อแก้วกันโตภาโสอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ก็ได้มีนิมิต ตามที่ประวัติที่เคยเล่า หรือที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบ บ้างแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ได้ทำพิธี วันสัตนาคารำลึก ซึ่งในครั้งอดีต พระเดชพระคุณท่านพ่อแก้ว ในพิธีบวงสรวง เทพาอารักษ์ แม้กระทั่งพญานาคทั้งเจ็ดองค์ ทั้งเจ็ดตน สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำ น้ำเป็นส่วนที่สำคัญ น้ำถือว่าให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ ให้ทั้งประโยชน์ แก่บุคคลที่อยู่ในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้รับความสุข ซึ่งพญานาคทั้งเจ็ดตนนั้น